คุณหมอ
Jaonaay เล่นคุณหมอเหรอครับ
ด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์ โอ้ คุณหมอมีอะไรบ้างครับ
มี
มีคนไข้
ไม่จดโชโรด
อ๋อตรวจเชื้อโรคมีคนไข้กี่คนครับเนี่ย
สี่คน
อ่า มี มีอะไรบ้างครับ มีคุณอะไรบ้างครับ คนไข้ชื่ออะไรบ้างครับ
ชาจิ
คุณชติสแล้วคนนี้คุณคุณอะไรครับ
คุณปิตาดู
หรอ แล้วคนนี้ชื่อคุณอะไรครับ
คุณแม่
คุณแบร์ อ้าว แล้วคุณแบร์คนนี้เป็นไรครับ จะมานอนตรงนี้เหรอลูก เอาคุณแบร์ไปนอนบนที่นอนได้ไหมครับ
ได้ฉันคน
อ่ะ คุณแบร์ไม่สบาย คุณแบร์ไปนอนหน่อยครับ
ฉันคน ฉันคนเลย
โอ้สองคนเลย โอเค นอนดีๆนะ
หลับ
เดี๋ยวคุณหมอจะมาตรวจให้
หลับดี
อ่านอนหลับ
อย่างนี้ นอนด้วยกัน
อ้าวคุณหมอ คุณหมอมาตรวจแล้ว คุณหมอมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับไหนแนะนำสิลูก
อันนี้ไง
อันนี้เป็นอะไรครับ มีอะไรบ้างคน
คน
ในคนนี้มีอะไรบ้างครับ ไหนบอกสิ
มี ไม่ใช่
มีไส้ มีอะไรอีก
มีบอด
มีปอด มีอะไรอีกคะ
มีจะบอดฉันข้อนเลย
มีปอด อ่า มีปอดแล้วมีอะไรอีกครับ
มีบอดฉันข้อนเลย
ปอดสองข้าง
อันนี้ไง
อันไหนครับ
อันนี้
มองไม่เห็นเลยหันหน้ามาให้มาดูสิ
อันนี้ไง
ไม่เห็นค่ะ
อันนี้ไง
อันไหนครับ
หัวใจครับลูก
heart อันนี้ heart หัวใจ
ค่ะหัวใจ
อันนี้ไง
หลอดอาหาร
เวลาเรากินอาหารไปจะลงไปในหลอดอาหารลูกลงไปสู่กระเพาะลำไส้
อ่า แล้วก็มาลำไส้นี่ไงครับ
ค่ะอันนั้นลำไส้ไหนลำไส้ชี้ให้ดูซิลำไส้อยู่ไหน
อันนี้ไง อันนี้ไง
อันนั้นจูด
<laughs>
<laughs>
ชุดเหมือนป๊าป๊าเลย
เออตูดเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไปทำ
เอาไว้ทำอะไรตูดอ่ะ
ต้น
ตด <chuckles>
ตดอ่ะอื้อได้ไหม
อือไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะอื้อออกทางไหนอ่ะ
อือเอาทันจูด
เออแล้วตูดอื้อได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวแล้วอื้อทางไหนอ่ะลูก
อืออืออือตาโถน
อ๋ออื้อใส่กระโถ
อืมอื้อตรงนี้ไม่ได้
นครับลูก
ต้องไปอื้อใส่กระโถนนะ
อ๋อต้องอื้อออกทางตูด
อ๋อ
อือบน
ใช่ไหม
อือบนที่นอนไม่ได้
ไม่ได้
บนที่นอนไม่ได้
เดี๋ยวจี
เดี๋ยวตีอ๋อ
อ่ะคุณหมอ คุณหมอตรวจหน่อยครับ คุณหมอใส่หูฟังหน่อยครับ อ่ะไปตรวจคนไข้เลยครับ ไป มีคนไข้คนไหนมั่ง
คนไข้แย่
สวัสดีคนไข้ คุณหมอแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน อ้าว ตายหลุดแล้วคุณหมอ เอาไปตรวจครับ ไปตรวจคนไข้เลยลูกป่ะ น้องนายต้องจับด้วยลูก มัน มัน จับไว้ด้วยครับ จับไว้ด้วยลูก อ่า ไปตรวจคนไข้เลยครับ ปิ๊บปิ๊บหน่อย อ๋อ หลุดง่ายจัง
โอเคเอาตรวจคนไข้ไปติดปิด
คนไข้นอนเฉยๆนะ คุณหมอจะตรวจให้นะ โอ้ยกขา ยกขา
เอาขาอ่อน
ยกขาอ่ะ
เอาขาอ่อน
อ่าแล้วไงต่อครับ
เอาขาอ่อน
เอาขาออกไป
ไม่ใช่อะไร
อ๋อแย่แล้วคุณหมอทำอะไรคนไข้เนี่ย
เช็ดก่อน
คุณหมอทำอะไรคนไข้
เดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะหาย
หาย
ทำไมคนไข้ครับลูกขาหายเหรอลูก
ขาหาย
เอา
ขาหายแล้ว
ทำขาเอาขาออกเหรอ
ข้างนี้มัน
โอ้ยคุณหมออ่ะ
หายแล้ว
เหรอตายตัดสติ๊กด้วยลูกแล้วสติ๊กเอาขาไหนเดินแล้วครับลูก
ตัดทุกตัวเลย
คันนี้มัน
ขานี้ด้วย ทำไมถึงต้องเอาขาออกอะลูก
มีแบ
คนไข้เขาเป็นอะไร คนไข้เขาเป็นอะไรหนูต้องออก มาตัดที่แบร์ด้วยเอาที่แบร์
ตัดถอนคาเลย
อืมสองข้าง โอ้ยเจ็บจังเลยคุณหมอ คุณหมอคนไข้ร้องเจ็บเจ็บอะทำยังไงดี
เพียนตัว นี่
อ่ะทำไงต่อครับ ไปเอาเครื่องมือมาเอาเครื่องมือเอาฉีดยาเดี๋ยว
เอาออก จิตยา
อ่ะฉีดยาก่อน
ฉีดยาให้เดี๋ยวนะ เอาคุณหมอไม่ฉีดยาก่อนเหรอ
จิตยา
โอ้มีเติมน้ำเติมเติมด้วย
ฉีดยาอ๋ออ๋อดูดดูดดูดอ่ะดูดอ๋อสลิงดูดอ๋อดูดดูดโอเคค่ะ
อ๋อดูดดูดดูดยาก่อนดูดยาอ่ะฉีดยาหน่อย อ๋อ
อ๋อกินยานะ
ให้กินยาสติ๊กมั่งอ่าอ่าอ่าคุณหมอเอาขวดยามาแล้วเอาเติมยาก่อนเติมยาก่อน โอ้โห หมีกินยาหน่อยอ่ะยาหน่อยสติ๊กเลยอ่ะเติมยาหน่อยอ่ะเติมละสติ๊กอ๋อครบยังครับ
อื ม ครบยังครับ
ครบแล้ว
แล้วหายหรือยังครับลูก
ยัง
ยังเอาเหลือคุณหมีอีก
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อ่า แล้ว
ครบยังคุณหมอ
เสร็จยังครับให้ครับ
หายแล้ว
เดี๋ยวคุณหมอขอตัวไปนอนก่อนนะคะวันนี้คุณหมอหมดแรงแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ไหนดูหน้าคุณหมอดิหน้าคุณหมอเป็นไงบ้างอะ
บ๊ายบายก่อน คุณหมอนอนแอ้งแม้งเลยมั้ง
โอ้หมดแรงแล้วโอ้หมดแรง
แอนแมน
โอ
โอ้ย้
ยบ๊ายบายด้วยครับนอนแล้วแอ้งบ๊ายบัายจุ๊บจุ๊บ
งั้นบ๊ายบายคร บจุ๊บจุ๊บหลับฝัน
ดี
ลา
ดีสวัสดี
กู๊ด
กูด
นาย
สวัสดีครับ